ทุกคนครับ Pova Curve ห้าจี จอโค้งแบตอึด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ลื่นตา ชิป Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ กับ Android สิบห้า กล้อง หกสิบสี่ ล้าน บวกกับ AI Ella สุดล้ำ สเปคจัดเต็ม อยากรู้ต้องดู ห้ามพลาด หัวเว่ย Nova Y เจ็ดสาม แฝด Enjoy แปดสิบ จอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้อง ห้าสิบ ล้าน ได้ชิป Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ EMUI สิบสอง มีช่องเสียบหูฟัง ไอ อาร์ Blaster ครบ แบตมหาอึด หกพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ชาร์จไว สี่สิบ วัตต์ น่าสนหรือเปล่า Galaxy Watch แปด ลุ้น eSIM ครับ ชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ ส่วนรุ่นคลาสสิกอาจได้ดีไซน์ Squircle และ Quick Button One ยู ไอ แปด Watch เสริมพลัง Gemini AI ล้ำๆ ชิป Exynos ดับเบิลยู หนึ่งพัน รอเลย เหมือนทุกครั้งครับทุกคน เดี๋ยวเราเบรกให้ ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ เทคโนเปิดตัว Pova Curve ห้าจี แล้วครับ เคลมแรงว่าเป็นมือถือจอโค้งที่บางที่สุดในอินเดีย เพียง เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ความโค้ง ห้าสิบห้า องศา จับแล้วให้ feel ล้ำยุคสุดๆ มีสี Magic Silver Neon Cyan และ Geek Black รอบนี้ไม่มีไฟ แอล อี ดี หลังเครื่องครับ แต่เน้นความเรียบหรูดูแพง ถึงตัวเครื่องจะบางเฉียบ แต่ซ่อนแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ไว้ข้างใน ความจุระดับนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันแน่นอน รองรับชาร์จไวแบบมีสาย สี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ ชาร์จปุ๊บติดปั๊บ ตอบโจทย์คนที่ไม่ชอบรอ เทคโนเคลมว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้ชาร์จแค่ สิบห้า นาที ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนถ้าจะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลาแค่ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น แต่ไม่ได้การรับรองจาก ที ยู วี Rheinland ทนทานการชาร์จกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รอบเลยนะ Pova Curve ห้าจี มาพร้อมจอ AMOLED ขนาดใหญ่สะใจ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วครับ ความละเอียดระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พี คมชัดแน่นอน แถมอัตรา refresh สูงปรี๊ดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ การันตีความลื่นไหล ไม่ว่าจะไถฟีดหรือเล่นเกมก็ฟินสุดๆครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย nit สู้แสงแดดจ้าๆได้สบายหายห่วง เทคโนโลยีทำอัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องได้สูงถึง เก้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หน้าจอสวยๆแบบนี้ยังทนทานด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ห้า อีกชั้นด้วยนะครับและเพื่อความสบายตาในการใช้งานนานๆ หน้าจอรุ่นนี้ยังมีเทคโนโลยี พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ถึง สองพันสามร้อยสี่ เฮิรตซ์ ครับ ฟีเจอร์นี้ช่วยลดการกระพริบของจอได้เยอะ ใครที่ชอบจ้องจอนานๆ สบายใจได้เลย ลดอาการตาล้าได้ดีเยี่ยม หัวใจหลักของ Pova Curve ห้าจี คือชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Ultimate ครับ ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร ประสิทธิภาพดี แถมประหยัดพลังงาน จับคู่มากับแรมให้เลือก หก กิก หรือ แปด กิก และหน่วยความจำภายในเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ครับ เจาะลึกสเปคชิป Dimensity เจ็ดสามศูนย์ Ultimate ประกอบไปด้วย ซี พี ยู Cortex เอ เจ็ดสิบแปด สี่ คอ ความเร็ว สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ และ Cortex เอ ห้าสิบห้า อีก สี่ คอ ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู เป็น Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี สอง ครับ รับรองว่าใช้งานทั่วไปเล่นเกมได้ลื่นไหล แกะกล่องมาก็เจอกับ HiOS สิบห้า ที่ครอบทับ Android สิบห้า เวอร์ชันล่าสุดครับ เทคโนยังการันตีการอัปเดต Android สิบหก ในอนาคตด้วยนะครับ พร้อม patch ความปลอดภัยอีก สอง ปีเต็มๆ อุ่นใจได้เรื่องซอฟต์แวร์ทันสมัยและปลอดภัยแน่นอน Pova Curve ห้าจี ให้กล้องหลักความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านเลยครับ ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง ขนาด หนึ่งทับหนึ่งจุดเจ็ดสาม นิ้ว เก็บภาพมุมกว้างได้สวยคมชัด มีเซ็นเซอร์วัดความลึก สอง ล้าน มาช่วยเสริมให้ภาพถ่ายบุคคลละลายหลังได้เนียนตา ส่วนกล้องหน้าสำหรับเซลฟี่ให้มา สิบสาม ล้านครับ ถ่ายวิดีโอ สี่เค สามสิบ เฟรมได้ด้วยนะ ความสามารถทัดเทียมกล้องหลังเลยทีเดียว ตัวเครื่องยังได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบสี่ ป้องกันฝุ่นละอองและน้ำได้สบายๆ มั่นใจทุกการใช้งานครับ เทคโนภูมิใจนำเสนอ Ella AI ผู้ช่วยอัจฉริยะที่เคลมว่าเป็นรายแรกในกลุ่มนี้ที่รองรับภาษาอินเดีย มีฟีเจอร์เด็ดๆ อย่าง AI Voice Print Suppression ช่วยลดเสียงรบกวน AI Auto Call Answer และ AI Call Assistant ช่วยแปลสดและสรุปการโทรให้ด้วย มาที่หัวเว่ยกันบ้าง เตรียมเปิดตัว Nova Y เจ็ดสิบสาม ครับ ถือเป็นฝาแฝดของ Enjoy แปดสิบ จากจีน ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเมื่อเดือนก่อนนี้เอง หน้าตาสเปคเลยถอดแบบออกมากันเป๊ะๆ เน้นจับกลุ่มผู้ใช้ที่มองหามือถือคุ้มๆ มี สอง สีสุดคลาสสิกให้เลือกครับ น้ำเงินเฉียบๆ กับดำสุขุมดูดี หน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ดึงดูดสายตาสุดๆ ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus คมชัดหายห่วง Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพัน นิต สู้แสงกลางแจ้งได้สบาย ส่วนกล้องหน้า แปด ล้านซ่อนเนียนๆในดีไซน์เจาะรูครับ ด้านหลังมีกล้องหลักความละเอียดสูง ห้าสิบ ล้าน รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด เก็บภาพได้คมชัดทุกรายละเอียด พร้อมเลนส์เสริมตัวที่ สอง ที่ยังไม่ระบุเพศ ช่วยเพิ่มมิติในการถ่ายภาพเข้าไปอีก ข้างตัวเครื่องมีปุ่ม Enjoy X Key ตั้งโปรแกรมได้ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอีกครับ ขุมพลังของ Nova วาย เจ็ดสิบสาม ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ ครับ ผลิตบนสถาปัตยกรรม สิบสี่ นาโนเมตร แม้จะเปิดตัวไปเมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ ซี พี ยู Octa Core แบ่งเป็น Cortex เอ เจ็ดสิบสาม สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สี่ คอร์ และ Cortex เอ ห้าสิบสาม หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ อีก สี่ คอร์ ก็อยู่เรื่องการใช้งานทั่วไปและความประหยัดพลังงาน ชิปประมวลผลนี้ทำงานร่วมกับ จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเอ็ด เอ็ม พี สี่ ช่วยจัดการด้านกราฟิกให้ไหลลื่นครับ ให้แรมมาจุใจถึง แปด กิก มัลติทาสก์ได้สบายๆ ส่วนความจำภายในตัวเครื่องก็ให้มีเลือกทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก เพียงพอต่อการใช้งานเบื้องต้นแน่นอน สำหรับโมเดลที่ขายทั่วโลกจะใช้รหัส เอ็ม จี เอ แอล เอ็กซ์ สาม นะครับ และมีประเด็นสำคัญเรื่องความจำเสริม ที่หลายคนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปบ้าง สเปคทางการยืนยันแล้วว่า Nova วาย เจ็ดสิบสาม รุ่นนี้จะไม่รองรับการใส่ micro เอส ดี card เพิ่มนะครับ ต้องเช็คกันดีๆ สำหรับตลาดโลก Huawei Nova วาย เจ็ดสิบสาม จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ อี เอ็ม ยู ไอ สิบสอง ครับ ที่ครอบทับอยู่บน Android สิบสอง อีกที มอบประสบการณ์ใช้งานที่แตกต่างจาก Harmony โอ เอส บน Enjoy แปดสิบ ของจีน เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานอินเตอร์โดยเฉพาะ ตัวเครื่องได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบสี่ กันฝุ่นกันน้ำกระเซ็นได้ด้วย มั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะ ส่วนการเชื่อมต่อก็ครบครันครับ ทั้ง เอ็น เอฟ ซี สำหรับแตะจ่ายสะดวกสะดวก หรือเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ และที่สำคัญช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ ถูกใจคนรักหูฟังแน่นอน ยังไม่หมดแค่นั้น มีพอร์ต ไอ อาร์ Blaster ให้มาด้วย เปลี่ยนมือถือเป็นรีโมทควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลย การผสมผสานของ อี เอ็ม ยู ไอ สิบสอง กับการเชื่อมต่อที่ครบเครื่อง และฟีเจอร์ฮาร์ดแวร์ที่ใช้งานได้จริง ก็ตั้งเป้าให้ Nova วาย เจ็ดสิบสาม เป็นมือถือที่ตอบโจทย์การใช้งานรอบด้านทั่วโลกครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ไฮไลท์เด็ดของ Nova Y เจ็ดสาม อยู่ที่แบตเตอรี่ครับ ให้มาใหญ่สะใจถึง หกพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนานข้ามวัน ลดความกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไปได้เยอะ แถมยังรองรับการชาร์จไวแบบมีสายถึง สี่สิบ วัตต์ ช่วยให้ชาร์จแบตกลับได้เร็วทันใจ ขนาดตัวเครื่องกันบ้างครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร และบางเพียง แปดจุดสองห้า มิลลิเมตรเท่านั้น ตัวน้ำหนักตัวอยู่ที่ราวๆ สองร้อยสาม กรัม อาจจะดูมีน้ำหนักนิดหน่อยครับ แต่ก็สมเหตุสมผลกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่และฟีเจอร์ที่ให้มานะคาดว่าเปิดตัวทั่วโลกราวๆเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ครับ ราคาในยุโรปน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยูโร ประมาณ หกพันหกร้อย บาท นับว่าเป็นการวางตำแหน่งในตลาดสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นที่แข่งขันกันดุเดือดเลยนะครับ ข่าวลือ Samsung Galaxy Watch แปด Series นี่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆเลยครับคาดว่าจะเปิดตัวในงาน Unpacked เดือนกรกฎาคมนี้แน่ๆ ล่าสุดผ่านการรับรองจาก ซี เอ็ม ไอ ไอ ที เผยเลขรุ่น เอส เอ็ม แอล สามสามห้าศูนย์ และ เอส เอ็ม แอล ห้าศูนย์ห้าศูนย์ น่าจะเป็น Watch แปด แอล ที อี กับ Classic แอล ที อี ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอาจจะเปิดตัวคู่กัน ที่สำคัญการรับรองจาก ซี เอ็ม ไอ ที ยังเผยรายละเอียดของเทคโนโลยี eSIM สุดล้ำ ด้วยชิป อี ยู ไอ ซี ซี แยกทำให้เชื่อมต่อเครือข่ายมือถือได้โดยตรง ไม่ต้องง้อสมาร์ทโฟนอีกต่อไป ฟีเจอร์นี้ตรงกับข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้เป๊ะๆ เพิ่มความอิสระให้กับผู้ใช้งานสุดๆ ยังไม่หมดแค่นั้น มีรายงานว่าผ่านการรับรอง สาม ซี ของจีนด้วยครับ การอนุมัตินี้ชี้เป้าไปที่คุณสมบัติการชาร์จเร็ว สิบ วัตต์สำหรับ Galaxy Watch แปด Series รุ่นใหม่ด้วย แสดงว่าชาร์จไวขึ้นแน่นอน มีพูดกันหนาหูครับเรื่องดีไซน์ใหม่ของ Galaxy Watch แปด Classic ภาพ แคด Render ล่าสุดนี้ บอกได้เลยว่ามาในทรง Squircle สุดเก๋ จอวงกลม หนึ่งจุดห้า นิ้ว พร้อมขอบหน้าปัดหมุนได้อันเป็นเอกลักษณ์ อาจเป็นรุ่น สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรด้วย ส่วนรุ่นมาตรฐาน Galaxy Watch แปด สี่สิบ มิลลิเมตร และ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร ตอนแรกจะคงเหมือนเดิม แต่ข่าวใหม่ๆก็บอกว่าอาจจะหันมาใช้ดีไซน์ Squircle ด้วยเหมือนกันนะ เพียงแต่จะไม่มีขอบหน้าปัดหมุนได้ และปุ่มพิเศษแบบรุ่นคลาสสิกครับ แถมอีกนิด Galaxy Watch แปด Classic อาจจะยืมฟีเจอร์เด็ดมาจากรุ่น Ultra นั่นคือปุ่ม Quick Button ครับ ถ้ามีจริงนี่ผู้ใช้จะเข้าถึงแอปหรือฟังก์ชันโปรดได้เร็วกว่าเดิมเยอะ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานไปอีกขั้นเลย Galaxy Watch แปด Series คาดว่าจะเปิดตัวพร้อมกับ One ยู ไอ แปด Watch ใหม่แกะกล่อง ซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้อาจมาพร้อม tile ครึ่งหน้าจอดีไซน์ใหม่ ดูข้อมูลได้ชัดเจนขึ้น แถมยังปรับปรุงส่วนหลักๆให้ประหยัดแบตเตอรี่ได้ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ไฮไลท์เด็ดของ One ยู ไอ แปด Watch ที่หลายคนจับตามอง คือการผนึกกำลังกับ Gemini AI จาก Google ครับ อาจมีฟีเจอร์ Gemini Action สั่งงานบนข้อมือได้เลย เช่น สรุปอีเมล จัดการประชุม ทำให้ Smart Watch ล้ำไปอีกขั้น ยังมีการปรับปรุงอื่นๆอีกเพียบครับ เช่นแอป Shortcut แบบใหม่สำหรับเพิ่ม tile เอง มี Now Bar กับ Now Brief ของ Samsung สำหรับอัปเดตด่วนๆ และอาจบันทึกหน้าปัดนาฬิกาโปรดไว้หลายๆแบบ และสุ่มเปลี่ยนได้ด้วย เพิ่มสีสันในทุกวันเลยครับ เจาะลึกสเปคภายใน Galaxy Watch แปด Series มีแนวโน้มสูงว่าจะใช้ชิป Exynos ดับเบิลยู หนึ่งพัน ตัวเดิมครับ ซึ่งเป็นชิป เอส ห้า อี ห้าห้าสามห้า ขนาด สาม นาโนเมตร แบบเดียวกับ Watch เจ็ด Series บ่งบอกถึงประสิทธิภาพโดยรวมอาจจะใกล้เคียงเดิม ไม่ได้ก้าวกระโดดมากนัก ข้อมูลจาก เอฟ ซี ซี เผยรายละเอียดรุ่น เอส เอ็ม แอล สามสามห้า หรือ แอล ที อี ออกมาแล้วครับ ยืนยันการรับคลื่น แอล ที อี หลายคลื่นความถี่ มี เอ็น เอฟ ซี แตะจ่ายสบายๆ Bluetooth ห้าจุดสาม แอล อี และ Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น Wi-Fi สี่ เพื่อการเชื่อมต่อไร้สายที่ครบครันครับผม เอกสารจาก เอฟ ซี ซี ยังยืนยันความเร็วในการชาร์จ สิบ วัตต์ด้วยครับ ส่วนแบตเตอรี่รุ่น Watch แปด สี่สิบ มิลลิเมตร คาดว่าจะราวๆ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิแอมป์ ส่วน สี่สิบสี่ มิลลิเมตร อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิแอมป์ และรุ่นคลาสสิกที่มีข่าวอยู่แถว สี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิแอมป์ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ จากหลายแหล่งข่าวเลยล่ะครับ โดยสรุปครับ Pova Curve ห้า จี สเปคครบเครื่อง จอโค้งสวยแบตอึด ชิป Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ ก็แรง กล้อง หกสิบสี่ ล้าน พร้อม AI Ella ฉลาดล้ำ เทคโนโลยีจัดเต็มแบบนี้ น่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียว ด้าน Nova Y เจ็ดสาม แฝดกับ Enjoy แปดสิบ ชูจุดเด่นเรื่องแบตอึดมหาศาล Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ เก่าแต่เก๋า EMUI สิบสอง ช่องเสียบหูฟัง ไอ อาร์ Blaster ครบเครื่อง ใครชอบฟังก์ชันครบ แบตทนต้องเหลียวมอง ปิดท้ายด้วย Galaxy Watch แปด Series ข่าวลือเพียบ eSIM ชาร์จเร็ว ดีไซน์ใหม่ Quick Button น่าลุ้น One ยู ไอ แปด Watch เสริม Gemini AI ยิ่งน่าใช้ ชิป Exynos หนึ่งพัน สาวกต้องรอติดตามเลยนะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ